สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมแชมป์พิมพ์นิยมรายงานตัวครับ มารายงานตัวนะครับผมก็ เว้นไปประมาณ2วันนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนะฮะพอดี นั่งนานไม่ได้ เป็น เขาเรียกหมอนรองกระดูกหรือกระดูกทับเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งปวดหลังมากเพิ่งลุกขึ้น ได้นะครับ ก็วันนี้มีพระนะฮะพระ ที่ผม เก็บสะสมไว้นะครับ แล้ว มีเช่าจากหน้าบ้านหน้าร้านนะครับ มี ชาวบ้านเอามาขายให้มั่งนะครับ ก็มีได้มาใหม่มั่ง แล้วก็มีเก็บไว้มั่งนะครับ ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆในช่องนะครับ ในช่องของแชมป์พิมพ์นิยมนะฮะได้ดูนะครับเผื่อมีใครชอบชิ้นไหนก็แบ่งกันไปนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ราคาจับต้องได้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้มีมาแบ่งปันกันประมาณสัก10กว่าองค์นะครับ10กว่าองค์ ก็อยากจะบอกว่า ช่วงนี้ก็มีนัดนะครับ นัดพบลูกค้านะครับ จากทางช่อง YouTube นี่แหละนะฮะหลายท่านอยู่นะครับ มีนัดพบเจอหลายท่านอยู่นะครับ บางท่านเดินทางมาหาผมถึงชัยนาทนะครับ บางท่าน นัดเจอกันครึ่งทางอะไรเงี้ย คือ <coughs> ที่นัดเจอกันเนี่ย จริงๆแล้วผมอยากให้แบบมาหาผมนะ มาหาผม แต่เดี๋ยวรอผมทำบ้าน เสร็จก่อน ตอนนี้กำลังทำห้อง กำลังทำก็จะทำกะว่าจะทำศูนย์พระนะครับทำเป็นศูนย์ แต่ถามว่า ไม่มีพระอะไรมากหรอก แต่คืออยากให้ลูกค้า ได้มาแล้ว มีที่นั่งดูนะฮะ ปกติก็นัดเจอกันร้านกาแฟ บ้านผมอยู่ใกล้คาเฟ่นะครับ คาเฟ่กาแฟไม่ไกลกันนะฮะ แล้วอยู่ติดกับสายเอเชียเลยขาขึ้น เหนือนะ ขาขึ้นเหนืออยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อเดิมประมาณ 12-13 กิโลนะครับ อยู่แยกเลยนะครับ อยู่แยกเลยสี่แยกมาประมาณ 700-800 เมตรนะครับ ประมาณ 700 เมตร ประมาณนี้ ก็ติดกับสายเอเชียเลย ติดกับสายเอเชียเลยนะครับ ก็มีพี่ๆนะฮะของ ทางช่องเนี่ยครับ FC นะฮะเดินทางมานะฮะมาหาที่บ้าน หลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็มีนัดเจอก็หลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ นัดดูพวกเครื่องรางพระเครื่องทั่วไปนะครับ ก็บางคนก็ได้ซื้อขายนะครับ บางคนก็ มาดูแล้วยังไม่ชอบ ยังไม่โดนใจ ราคายังไม่ตรงกันอะไรเงี้ยก็มีหลายท่านอยู่เดินทางมาแต่คือไม่ไกลนะครับ เป็นจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ผมอยู่จังหวัดชัยนาทก็เดินทางมาจากสิงห์บุรีมั่งนะฮะนครสวรรค์มั่ง ช่วงอาทิตย์ก่อนก็มีเดินทางมาไกลๆอยู่มาจากกรุงเทพมาจากเพชรบูรณ์นะฮะมาจากกำแพงเพชร หลายท่านอยู่นะครับวันนี้ก็มี พี่ท่านหนึ่งนะครับ เดินทางมาจาก ปทุมนะฮะปทุมธานีนะครับ เดินทางมา ก็นัดเจอกันครึ่งทางนะครับบางทีเช่ากัน หลาย เที่ยวแล้วนะครับเช่ากัน เป็นแสนแล้วนะครับก็ผมเดินทางไปหามั่งนะฮะนัดเจอกันคนละครึ่งทาง ก็ท่านชื่นชอบ ในเครื่องรางนะครับชื่นชอบในเครื่องราง ก็แบ่งไปในราคาที่แบบย่อมเยานะครับในราคาที่แบบ ผมได้มั่งลูกค้าถูกใจคนขายถูกใจคนขายพอใจลูกค้าแฮปปี้ก็ได้แบ่งกันไปนะครับ ราคาก็ไม่แรงพอจับต้องได้นะฮะซื้อขายกับผมเอาแบบสบายใจนะครับ คือเอาไปแบกไว้ไม่หนักนะครับ ถือได้ยาวๆนะฮะ ถือได้ยาวๆ ตอนนี้ก็หายไปเกินครึ่งแล้วนะครับของที่ผมเก็บไว้นะฮะหลังจากทำช่อง YouTube มานะครับ ก็จบทุกรายนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะซื้อของผม ก็ต้องดูให้ชอบก่อนนะครับคอย สะสม ก็ศึกษาก่อนนะอย่างที่ผมบอกพี่ๆทุกท่านนะครับว่าควรศึกษาก่อนที่จะมาสะสมนะครับดูให้ชอบก่อนดูให้ใช่ก่อนคอยปิด คอย จ่ายนะครับ ซื้อของกับผมไม่ต้องกลัวนะครับถึงมือท่านแน่นอน ไม่ว่าจะส่ง ทางไปรษณีย์นะครับส่งทางขนส่งไหนๆก็ตามรับรองได้ว่าของตรงตามปกนะครับ ใช่ตามปกแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องห่วง วันนี้นะครับผมมี มาแบ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ เหรียญนี้มีใครรู้จักมั่งเอ่ย มีใครรู้จักไหมเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญชาติชดานะครับเหรียญชาติชดา นะฮะเป็นเหรียญของ หลวงพ่อสุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับเป็นเนื้อชินตะกั่ว นี่อันนี้นะครับ นี่ เหรียญไม่ได้ใช้เลยนะครับ เหรียญหล่อนะอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะครับดูนะเหรียญหล่อดูกรรมวิธีเจาะนี่ดีดูรูนะครับ ดูรูนะครับ อันนี้น่าจะใช้ตะปูตอกผมว่านะ น่าจะเป็น เหล็กหล่อหรือตะปูตอกอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ดูเนื้อนะครับเนื้อหา ของเขานี่คือ ผุพองขึ้นมาแล้วนะครับระเบิดนะครับ ระเบิดจากด้านในออกมานะครับ ความเก่าเหรียญนี้มีจานนะครับรอยจานนี้ไม่ได้จานใหม่นะ นี่รอยจานแบบนี้นะครับอันนี้จานเก่านะเพียงแต่เขาสะท้อนแสงไฟเท่านั้นเองนะครับ ร่องนะครับสะท้อนแสงไฟนะครับ จานนี้เป็นจานเก่านะครับรอยจาน ต้องมาส่องนะครับถึงจะเห็นนะฮะ ในรอยจานนี่ยังมีการระเบิดนะครับ การระเบิดผุพองนะฮะขึ้นมาจาก ด้านในนะครับ เนื้อหานี่นะครับดูได้นะครับ นี่ดูขอบข้างนะครับ การตัดของเขานี่ ใช้อุปกรณ์การตัดแบบโบราณนะฮะ บ้างก็ว่าเป็นสิ่วนะครับบ้างก็ว่าเป็นแบบ กรรไกรตัด แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู แล้วเหรียญดูนะครับความคมนะครับเหรียญไม่หนามากแล้วคมมากนะครับเป็นบล็อกไม่ใช่บล็อกลึกนะครับแต่คมนะครับ นะฮะ พื้นที่นะครับรู้จักดีนะครับ เปิด Google ได้นะครับพิมพ์ว่าเหรียญชาติชดาหลวงพ่อสุขวัดประคองมะขามเฒ่าก็มีนะครับมีขึ้นนะครับ คนรู้จักน้อยนะในหนังสือยังไม่มีนะครับ ในหนังสือยังไม่มีแต่มีในสายระบบนะครับนี่มี2พิมพ์นะครับ มี2พิมพ์ มี2พิมพ์นะฮะนี่ นะครับ ได้มาคู่กันนะครับ จานเหมือนกันนะครับ นี่ จานเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้เหรียญนี้นะ นี่ ดูนะครับดูเนื้อหา เก่ามากนะครับแห้งจนแบบ ถ้าทำร่วงนี่น่าจะหักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ดูนะครับเป็นชฎานะฮะเหรียญฉัตรชฎานะครับ หรือชาวบ้านเรียกว่าเหรียญฉัตรวิมลนะครับ วิมลนะครับนี่เขาเขียนจะเขียนว่าวิมลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเป็นตัวอักขระเนี่ยครับ เป็นวอแหวนสระอิหรือเปล่านะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยเหมือนยอหญิงเลยนะครับ เหมือนยอหญิงเลยนะครับเหมือนยอหญิง ประมาณยอหญิงหรือนอนเนนอะไรประมาณนี้นะ หรือเป็น ตัวภาษาขอมอย่างไงผมไม่รู้นะครับ อันนี้ มองเอา นี่ประหลอดแห้งขาวนะครับ เก่านะเหรียญนี้สองเหรียญนี้เก่านะครับ อันนี้ปกเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นพระนาคปกเนื้อทองคำ องค์นี้เป็น ถ้าไม่ผิดพลาดนะองค์เนี้ยจะเป็น ปกเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยานะครับ ปกเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยานะครับอันนี้ ติดในเบญจภาคีปกนะครับ มีจานด้านหลังนะอันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำอันเนี้ยผมเช่าจากชาวบ้านได้นะเขาบอกอยู่ในตลับสีผึ้ง เขาบอกว่าปกอันนี้อยู่ในตลับสีผึ้งนะครับอยู่ในตลับสีผึ้งเก่านะครับ ก็ ทำการล้างนะทำการล้าง สีผึ้งออกนะครับก็ เป็นเนื้อทองคำบริสุทธิ์นะครับน่าจะ เป็นทองร้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ทองคำผมรับประกันให้แน่นอนว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับเช็คแล้วนะว่าเป็นทองคำนะครับ ยังไง 90% ขึ้นเนี้ยแน่นอน ปก เป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ท่านเจ้าคุณสุนทรนะครับ ปกพิมพ์นี้นะ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆอันนี้เป็น เขาเรียกพระเจ้าตากนะครับพระเจ้าตากสินนะฮะหล่อลอยองค์ นะครับ หล่อลอยองค์ นะอันนี้จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองหรือเปล่าเนี่ย โผล่มาลมดำนะครับ หรือนวะอย่างไงผมไม่แน่ใจนะอันนี้เอาแบบไม่แน่ใจเนื้อแล้วกัน ลอยองค์หล่อลอยองค์นะครับน่าจะเป็นทองเหลืองนะ คิดว่าน่าจะเป็นทองเหลืองลมดำนะ นี่ หล่อลอยองค์นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะมีโค้ดตอกใต้ฐาน นะครับ มีโค้ดตอกใต้ฐานนะ เป็นพระเจ้าตากสินนะครับ หล่อลอยองค์นะราคาไม่แพงนะครับ ราคาเอาแบบจับต้องได้นะครับราคา พันต้นๆนะครับ ไม่แพงนะครับผมเอามาแบ่งปันนะวันนี้นะครับ วันนี้นะ EP นี้ EP โปรโมชั่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็น EP โปรโมชั่นนะครับ เป็น EP โปรโมชั่นนะครับ เป็น EP โปรโมชั่น ให้ได้พี่ FC นะครับได้ใช้ของดีนะในราคาที่จับต้องได้นะครับ ในราคาถูกนะครับผมบอกเลยนะ ออกมาแบ่งปันกันจริงๆนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าท่านต้องดูให้ใช่แล้วดูให้ชอบก่อนนะครับ นี่ ดูความเก่าความบึก ดูความใช้สภาพมานี่ อันนี้เป็น รูปหล่อโบราณนะครับ ออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ย อันนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ อันนี้ก็โอ้โหสภาพผ่านสงครามโลกมานะครับ แบบนี้นะครับ ผ่านสงครามโลกมานะครับ ก็ไม่แพงนะผมบอกเลย ไม่แพงนะราคาเอาไปใช้พุทธคุณนะสึกแต่พุทธคุณยังอยู่ครบนะครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงราคาจับต้องได้นะครับ แต่เหรียญนี้ โอ้เหรียญนี้แต่เหรียญนี้แพง <laughs> เหรียญนี้แพงนะผมบอกก่อนอันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญแมงกะบี้นะ เหรียญแมงกะบี้นะครับ2470เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เหรียญแมงกะบี้นะเหรียญนี้นะครับเหรียญแมงกะบี้มีใครรู้จักมั่งมีใครเคยเห็นมั่ง เอาออกก่อนได้มั้งเหรียญนี้ มันปนมาอ่ะไม่เป็นไร มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูความคมความเก่าความสวยแล้วกันเนาะ ขายไม่ได้ถือว่าเอามาโชว์แล้วกันนะครับ ชมฟรีนะไม่เสียเงิน ข้างตัดเลื่อยนะครับเหรียญนี้นะ ข้างตัดเลื่อยนะครับนี่ ข้างตัดเลื่อยนะครับ เหรียญเนี้ยหลังกาบหมากนะครับหลังเป็นกาบหมากสภาพแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้นะครับนี่มีจานนะครับ มีจานนะนี่ เป็นจาน เขาเรียกนะโมพุทธายะนะเป็นจานของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ จะเห็นนะครับเหรียญนี่คือ สภาพกินตัวแล้วนะ ดูนะครับ อันนี้หลังกาบหมาก นะฮะข้างตัดเลื่อย เหรียญนี้ผมซื้อมาหลักหมื่นนะครับซื้อมาหลักหมื่นบอกก่อนบอกพี่ๆ FC ทุกท่านก่อนนะครับเหรียญนี้ซื้อมาหลักหมื่นนะครับ อันนี้ขายก็ต้องเปิดกันหลักหมื่นนะครับอันนี้ผมบอกก่อน ไม่ใช่หลักพัน อันนี้ซื้อมาหลักหมื่นนะครับซื้อไว้นานแล้วนะครับอยู่กับผมมา จะ10 ปีแล้วเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้อยู่กับผมมาจะ10 ปีแล้วเมื่อก่อนก็ใช้อยู่ใส่ตลับใช้อยู่นะครับ อ่ะอันนี้นะครับ เป็นเหรียญเงินลงยาธงชาตินะครับหน้ากากเงินด้วยนะครับ เขาเรียกเหรียญหน้าหมวก หลังเข็มกัดนะครับเหรียญหน้าหมวกหลังเข็มกัดนะครับ ดูจานนะนี่มีจานนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน เป็นเหรียญเงินนะครับดูข้าง นะฮะดูหน้านะครับหน้ากากเงินนะครับ หลวงพ่อเดิมเหรียญนี้น่าจะประมาณพรรษาท้ายๆนะ249กว่า8 8 7 8 9อะไรประมาณนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้จะเป็นช่างหลวงน่าจะเป็นลูกศิษย์สร้างด้วยนะครับถวายหลวงพ่อนะเป็น ปกติเขาจะตอกประดิษฐ์ไว้นะครับอันนี้ไม่ได้ตอกนะครับ แต่ให้หลวงพ่อจารย์นะครับนี่ นะครับ ราคาอันนี้ก็ไม่แพงนะครับผมบอกก่อนจับต้องได้นะครับไม่แพงนะราคาจับต้องได้ นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น พระ เนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อเมฆพัด หลวงพ่อป้องหลุมดินหรือเปล่าดูจานนะครับ นี่อันนี้องค์นี้ที่เช่านี่พอลอยจานเลยแท้ๆเลยนะครับพระผมก็ดูไม่เป็นนะอันนี้นะ ดูไม่เป็นนะอาศัย ดูจานนะครับ จานทั้งองค์นะ จานทั้งองค์นะครับจานทุกที่นะครับที่มีช่องว่าง ที่จานได้นะครับจานทุกที่ด้วยนะครับ นี่ ผมจะขยายให้ดู ดูนะครับ จานทุกที่ ที่มีช่องว่างนะครับ ที่มีช่องว่าง เป็นปิดตาพ่อป้องนะมั้งอย่างเงี้ยพ่อป้องนะครับ จำไม่ได้นะจำ <coughs> ตีพ่อป้อง ใช่เปล่า ปิดตาหลวงพ่ออะไรมั้ง ไม่แน่ใจแล้วกันเอาเป็นว่าไม่แพง ไม่แพงแล้วกันหลักพันนิดๆพันนิดๆนะครับ อันนี้ผมรู้จัก อันนี้ เป็นปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับพิมพ์ต้อ นะครับต้อเล็กนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ต้อเล็ก เป็นพิมพ์ต้อเล็กไม่แต่งนะครับ นี่อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นของหลวงพ่อทับวัดอนง นะฮะนี่ ปิดตานะครับ พระถูกพิมพ์นะครับนี่แบบนี้นะฮะ เป็นปิดตาพิมพ์ต้อเล็กนะครับดูหลังนะฮะอันนี้ มีรอยหยอดโบราณชัดเจนนะครับ นี่ ดูเนื้อหานะฮะ ความเก่านะครับดู อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับองค์นี้ก็ ผมก็เปิดอยู่หลักพันนะครับหลักพันกลางๆแล้วอันนี้นะครับ ก็ยังจับต้องได้นะยังถูกกว่าเซียนขายเยอะนะครับ <coughs> องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์เหมือนกัน นะครับเป็นชัยวัฒน์นะ เป็นชัยวัฒน์นะครับองค์นี้น่าจะเป็นชัยวัฒน์ ของวัดสุทัศน์นะครับ น่าจะเป็นของสมเด็จพระสังฆราชแพร นะครับนี่ อันนี้จานขูดนะครับเขาเรียกจานขูด นี่ดูเนื้อนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ชัดเจนนะครับ ดูเนื้อหาความเก่านะครับ เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ผ่านการใช้มาบ้างนะอันนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับวัดประคองมะขามเฒ่าองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ นี่ดูเนื้อครับดูหน้าตานะครับอันนี้เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับ ประภามณฑล ข้างเลอะแล้วกันเนาะอย่างนี้นะครับ เป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างเลอะแล้วกันนะครับดูรอยตะไบนะครับ ดูข้างหลังมีจานนะครับ อันนี้ก็ให้ดู360องศานะครับ นี่ ดูหน้าตานะครับใหญ่โตนะครับ หน้าตากลมโตนะครับคมชัด พระองค์นี้ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้อยู่นะครับแต่ติตรงที่ว่าเขาล้างมานะฮะ องค์นี้เป็นพระล้างนะผมต้องบอกพี่ๆ FC ก่อนเดี๋ยวซื้อไปจะหาว่าผมไม่บอกนะครับ อันนี้นะครับติตรงที่ว่าเจ้าของเขาล้างมานะครับ เขาล้างมานะครับพระองค์นี้ผ่านการล้างมานะครับ แต่ยังดูง่ายอยู่นะผมว่ายังดูง่ายอยู่นะผิวพรรณก็เริ่มกลับมาเก่าแล้วนะครับ อันนี้แต่พระล้างผมบอกก่อนเลยว่าเป็นพระล้างนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นสแตมป์หลังยันใบพัดนะครับ2485นะครับ เป็นสแตมป์นะครับหลังยันใบพัด นี่ดูนะครับดูความเก่า นี่นะครับ เป็นสแตมป์หลวงพ่อเดิมนะครับแจกไปรบอินโดจีนนะครับ2485นะฮะ ดูง่ายชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จ นะครับ เป็นสมเด็จใบหอกเนื้อทองระฆังนะครับของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพระองค์นี้นะครับ ซื้อชาวบ้านมาเขาบอกว่า อันนี้นะผมจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ พูดแบบตามตรงๆเรื่องจริงๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเขา งมได้นะครับในน้ำพระองค์นี้นะครับอยู่ในน้ำนะพระองค์นี้เป็นพระตกน้ำนะครับแล้วเขาก็เอามาล้างนะฮะ ตอนแรกบอกนึกว่าทองนะครับดูนะฮะดูเนื้อ เป็นพระจมดินอยู่อ่ะ นี่ เขาคิดว่าทองเลยนะตอนแรกนะครับเป็นพระ นึกว่าแบบเป็นยุทธยาเป็นพระสมัย กรุงศรีอยุธยาอะไรประมาณนี้นะผมบอกไม่ใช่นะพระองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อพรหมนะครับ ปี12หลวงพ่อพรหมปี12นะ ไม่ใช่เป็นถึงอยุธยาอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ ชาวบ้านไม่รู้นะครับผมก็เปิด Google นะครับเปิดหนังสือให้เขาดูนะว่าเป็น พระหลวงพ่อพรหมนะครับพิมพ์ใบหอกนะถ้าสวยๆก็เล่นกันอยู่หลายหมื่นหลักหมื่นนะครับแต่สภาพนี้ผมก็เช่าไว้หลักพันนิดๆนะครับหลักพันนิดๆแต่แท้ไหมแท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอนนะครับนี่ดูเนื้อนะครับผมขยายดูนะครับอันนี้ใช้เป็นพุทธคุณได้นะครับ ดูเนื้อนะครับนี่ อันนี้แท้นะครับพระดูง่ายแต่คือ ท่านจมดินอยู่นะครับ ท่านจมดินอยู่นะครับเขาบอกเขาเก็บไว้นานนะเก็บไว้นาน เอาไปเช็คร้านทองมาแล้วนะไปฝนร้านทองมาแล้วนะ นี่ เขาบอกว่านึกว่าเป็นทอง เป็นเนื้อทองไม่ใช่นะครับ ผมให้ดู พระองค์นี้นะครับ เป็นพระหลวงพ่อพรหมนะผมซื้อชาวบ้านไว้เขาบอกว่าพระมันจมดินอยู่ในน้ำ ก็ ยังคงสภาพถือว่ายังสวยอยู่นะ ยังโอเคอยู่นะครับ ยังโอเคอยู่นะครับนี่เนื้อหาผุก่อน ก็แล้วแต่ สภาพเขาเรียกอะไรนะเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติพระองค์นี้น่าใช้นะครับ น่าใช้นะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังเป็นทองให้เห็นนะครับ นี่รอยเขาล้างมานะฮะ รอยเขาขัด เขาถูนะครับ ข้างล่างนี่ก็ผิวจริงๆหลวงพ่อเขาก็เป็นแบบนี้นะเนี่ย ผิวจริงๆนะครับ แต่คือน่าจะอยู่ในน้ำไม่น่าจะต่ำกว่า10 ปี5 ปี10 ปีต้องมีแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น พระศิวลีนะครับหลวงพ่อกวย ศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อ ผงน้ำมัน นะครับ ศิวลีของหลวงพ่อกวยนะครับเขาเรียกพิมพ์ไม่มีย่ามหรือเปล่าแบบนี้นะ นี่ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับเป็นพระแท้ที่ว่าเข้าใจง่ายๆนะฮะเป็นพระแท้ที่ว่าเข้าใจง่ายๆนะครับ สวยนะครับ สวยนะฮะ ก็ EP นี้ก็เป็น EP ที่19นะครับ เป็น EP ที่19แล้วนะครับ ก็ฝากพี่ๆนะฮะ ติดตามด้วยนะครับติดตามของช่องแชมป์พิมพ์นิยมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะครับคนนี้นะฮะ ผมจะมีพระนะครับมีเครื่องรางนะฮะมาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ของผมยังมีอีกเยอะนะครับบอกเลยว่ายังมีอีกหลายชิ้นนะครับที่ยังไม่ได้เอามาไลฟ์แล้วยังไม่ได้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับก็เอามาแบ่งปันกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะ ทิ้งกันไปหายกันไป ก็อาจจะ 2 วันนะครับ ลงทีนึงนะฮะ 2 วันลงทีนึงนะครับ หรือถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะลงให้ทุกวันนะครับ ลงให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันทุกวันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ